เกี่ยวกับจิตใต้สำนึก หรือว่าเขาเนี่ยอย่างจดเคยชินอะ แล้วมันเป็นมันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วอันนี้มันจะเป็นตัวที่สร้างการให้เราทำนู่นทำนี่มันก็ที่ว่ามาเจือปนโดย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 ของเก่าอ่ะมันมันคือตัวนี้ก็หรือไม่ใช่
ด้วย ก็ใช่สิ
พอเราทำจนเคยชินละแล้วไอ้ตัวนี้แหละมันมาสั่งการโดยที่เขาบอกรู้ตัว มันคือตัวเดียวกันไหมอะกง
ตัวเดียวกัน
คือจิตใต้สำนึกนี่เหรอ อืม ของเขามันเนี่ยมันติดจิตใต้สำนึกละละละที่ว่า
ไม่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 ตึกไม่ตึก
อ่าละละเนื้อเนื้อ
มันมีตัวลึกกว่านั้น
ลึกลึกกว่านั้นอีกคือคือตัวไหนอะกง
จิตใต้จิตวิญญาณ
อ๋อยังมีจิตวิญญาณอีก ไม่จิตใต้สำนึกแล้ว
เรียกว่าควบควบคุมจิตใต้สำนึกสิ
อืมไม่ตัวควบคุม อืม อืม คือจิตวิญญาณมาควบคุมจิตใต้สำนึกทีหนึ่งแล้วก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนี่มาควบคุมจิตวิญญาณเขาอีกทีหนึ่งอ่าก็
ก็ทำ
อืม
ก็จำวิธีอย่างทำ
เอออากง มีคำหนึ่งคำว่าสันดานครับ ทำจนนิสัยแล้วมันจะเกิดเกิดสันดานซึ่งสันดานมันมันลึกกว่านิสัยคือตรงไหนอากงตรงไหน
ใช่ใช่ ก็ตอนที่มันบ่อยกว่าบ่อยจนเรียกว่าแข็งตัวไง
สันดานนี่กแข็งตัวแล้วปะ
ก็เหมือนมันเส้นเส้นมันจนมันแข็งตัวไง
อืม
เมื่อมันกินเหล้ากินจนตับแข็ง
อ๋อนี่คือสันดานแล้วต่อไปอากง สันดานนี่แก้ได้ไหม
แก้ได้
แล้วอีกอันหนึ่งอากงสัญชาตญาณอ่าถ้าตรงเนี้ยมันสุดๆแล้วก็อากงเนี่ย
สัญชาตญาณก็แก้สัญชาตญาณมันก็เป็นตัวหนึ่ง
มันระดับระดับว่าธรรมชาติในธรรมชาติคนคนหนึ่งเลยว่าต้องมีสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณยังสัญชาตญาณคือ
ยังไง
อ่ะอ่ะเห็นไหมนี่สัญชาตญาณ
อืม เรา มัน
สัญญาณมีอะไรปลิวมาเราก็ต้องหลบ
อื
ใช่ไหม
ม
เราเราก็ต้องหลบ สัญชาตญาณเขาเรียกว่าโดยสัญชาตญาณ
อืม
เราก็ต้องหลบ
อันนี้ไม่ใช่โดยโดยโดยนิสัยแต่อันนี้เป็นสัญชาตญาณนะ
บ้าถ้านิสัยมันต้องไปคิดแล้ว
อ๋อนิสัยต้องคิดอ่ะสันดานไหมเมื่อกี้นี่เป็นสันดานไหม ถ้าถ้าสันดานจะต้องยังไง
สันดานมันต้องขบก่อน
เมื่อกี้นี่ไปเอ่อคิด แล้วอันนี้ไปคบยังไง
เนี่ยนี่มันไม่ต้องขบเลยมึงก็บึกเองอ่ะ
ไม่ต้องขบ ไม่ต้องขบ
มึงไม่ต้องดูเลยว่ามีอะไรอ่ะ
มันจะเอาเข้ามาสันดานไม่ต้องขบนี่คืออะไรกง
มึงดูอะไรอ่ะมึงดูอะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องขบนี่คืออะไรมันแปลว่าอะไรไม่ต้องขบเนี่ย
ขบคิดไอ้บ้าเอ้ย
อ๋อขบคิด เมื่อกี้เป็นที่ใส่ก็คือว่ามันต้องคิดเลย
มันไม่ต้องคิด เนี่ย
สันดานเนี่ยมันต้องคิดเหมือนกัน
ใช่ไหมสัญชาตญาณมันไม่อัตโนมัติของอี เมื่อมึงโจยมันก็กระตุกอ่ะ เห็นไหม
อืมครับ
ไม่เชื่อมึงไปให้มันตีถูกตรงนี้มันถูกที่มันเส้นมันกระตุก
อ๋อครับ